เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายกฤษณพรเสริมพานิช อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ เป็นประธานการเปิดนิทรรศการ การจัดงานตามรอยพระบาทยาตรา แปดสิบสี่ พรรษามหาราชัน ณ อาคารหอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ การจัดงานตามรอยพระบาทยาตรา แปดสิบสี่ พรรษามหาราชัน เป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งการจัดงานมีขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การเทิดพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่ออาณาประชาราษฎร์ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภายในงานมีนิทรรศการจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้แก่กรมประชาสัมพันธ์ สำนักพัฒนาการประชาสัมพันธ์ กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นิทรรศการน้ำ ดุจน้ำพระราชฤทัยที่ทรงมีแก่ปวงชน กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นิทรรศการทำดีเพื่อแผ่นดิน ลดคาร์บอน ลดโลกร้อน กรมป่าไม้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แจกกล้าสักมงคล และกล้าไม้พันธุ์ต่างๆ ศูนย์ฝึกอาชีพ กรุงเทพมหานคร สอนสิ่งประดิษฐ์สวยงาม และสินค้าราคาถูก ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
นิวจากวง We Views นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยจะให้กล่าวภายในเวลาสั้นนี้คงจะลำบากมากเหมือนกันนะฮะในการแสดงออกถึงความประทับใจนะฮะความยินดีที่ได้เกิดมาเป็นชาวไทยนะครับผมที่ได้อยู่ภายใต้นะครับพระบารมีของในหลวงนะฮะท่านก็ทำหลายๆอย่างให้พวกเรามาตลอดชีวิตของท่านแล้วนะครับตอนนี้ก็แปดสิบสี่พรรษาไปแล้วนะฮะก็ขอให้ท่านนะครับมีความสุขนะฮะทรงพระเจริญตลอดยิ่งยืนนานครับ
ก็จะเป็นความประทับใจในเรื่องที่ว่าทุกๆประเทศในโลกเลยนะครับ ทุกคนจะรู้จักในชื่อเสียงและความดีความงามที่เอ่อในหลวงท่านเคยได้ทำไว้เยอะแยะมากเลยครับ ก็ เหมือนเป็นชื่อเสียงให้ประเทศไทยอย่างหนึ่งเลยนะครับ ยังไงก็ ขอให้ทรงพระเจริญครับ
สำหรับผมนะครับในหลวงก็ท่านเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่า อยู่สูงมากแล้วก็เป็นสิ่งที่ท่านทำก็คือทุกสิ่งทุกอย่างคือมีความมีประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองแล้วก็เขาเรียกว่าเปรียบหาที่เอาอะไรไม่สามารถเอาอะไรมาทดแทนได้ครับพวกเราก็รักในหลวงมากแล้วก็อยากให้ท่านมีพระชนมายุยิ่งยืนนานนะฮะอยู่คู่กับเมืองไทยตลอดไปครับแล้วก็ ถ้าพวกเราสามารถทำอะไรได้นะฮะแม้จะเป็นอ่า เรียกว่าเรื่องอะไรก็ได้ฮะที่แบบคือเหมือนเหมือนเรามีชีวิตเพื่อท่านแล้วฮะตอนนี้ก็อยากให้ท่านมีความสุขมากๆครับผม
ในหลวงนะครับท่านทรง พระราชกรณียกิจนะครับเพื่อแผ่นดินเรามาเยอะแล้วนะฮะตอนนี้ก็ แปดสิบสี่พรรษาแล้วนะครับผมก็ถึงเวลาที่พวกเรานะครับอย่างน้อยคนไทยด้วยกันนะครับผมก็จะได้ทำอะไรกลับไปเพื่อท่านบ้างนะครับผมก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับ
ในหลวงท่านได้ทรงทุ่มเทแรงกายแรงใจครับหยาดเหงื่อให้สำหรับชนชาวไทยทุกคนครับผมทางด้านต่างๆฮะสำหรับถ้าเกิดเป็นโดยตรงสำหรับพวกเราก็ทางด้านดนตรีครับ ขอจงทรงพระเจริญนะครับ
ที่ประทับใจในตัวของพระองค์ท่านครับก็คือท่านทรงเสียสละหยาดเหงื่อแรงกายทุกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประชาชนชาวไทยตลอด ทั่วประเทศเลยครับดังนั้นสิ่งที่ท่านทำทุกอย่างก็เป็นความภูมิใจของพวกเราที่พวกเราควรจะรับแล้วก็รับผิดชอบต่อประเทศชาติบ้านเมืองให้เหมือนท่านเพื่อให้บ้านเมืองสงบสุขไปมากกว่านี้ก็อยากให้ท่านทรงพระเจริญมากกว่านี้ครับ
ความประทับใจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงของเรานะคะ ซึ่งเป็นภาพที่แคทได้เห็นพระราชกรณียกิจนะคะของพระองค์ท่านตั้งแต่แคทยังเด็กๆนะคะ ตอนนั้นเด็กๆแคทก็ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมในหลวงท่านถึงทรงงานหนักขนาดนี้ไปทุกๆจังหวัดเลย แล้วก็ทำอะไรในสิ่งที่แบบลำบากลำบากมากๆเลยนะคะ ซึ่งเอ๊ะทำไม พระราชาของเราทำไมท่านถึงมาลำบากเพื่อประชาชนได้มากมายขนาดนี้ ตอนนั้นยังไม่เข้าใจ แต่ว่าพอเราโตขึ้นเราเลยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่พระองค์ทำไปนั้นไม่ใช่เพื่อใคร เพื่อประชาชนชาวไทยนะคะ ซึ่งเป็นที่รักของในหลวงของพระองค์ท่านนั่นเอง แล้วก็ทำให้ชาวไทยทุกคนนะคะ อยู่กินอย่างได้อยู่กินอย่างมีความสุขมาจนทุกวันนี้ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยทุกๆครั้งเวลาแคทไปคอนเสิร์ตหรือไปร้องเพลงตามงานต่างๆเนี่ย แล้วแคทจะมักจะปิดปิดท้ายด้วยเพลงอยู่เพลงหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเพลงไผ่รวมกอ ซึ่งจะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับพ่อสอนลูกที่แบบว่าลูกหลายๆคนทะเลาะกัน แล้วก็ให้เขารู้จักสามัคคีกันรู้จักพอเพียง ซึ่งเพลงไผ่รวมกอนี้นะคะ ก็คือทางบริษัทอาสยามได้แต่งไว้ให้พวกเราร้องเพลงกัน และแคทก็จะนำไปร้องทุกๆครั้ง อยากให้คนไทยทุกคนรักกัน อย่าแตกแยกสามัคคีกันเพื่อในหลวงของเรา สิ่งนี้คือสิ่งที่แคทเท่าที่เป็นศิลปินคนหนึ่งสามารถที่จะทำได้ที่จะสื่อได้ อยากให้คนไทยรักกันมากๆด้วยเพลงไผ่รวมกอค่ะ